มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ข้าวนำยายเด้อ แกงหมูสามชั้นใส่หน่อส้มแซ่บๆ มา มากินนำกัน ลูกหลานทุกคน เอา กด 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 <laughs> มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าว กินข้าว ฮ้อน พูดว่าฮ้อน ฮ้อนหลาย ย่อยเหือหยัง ข้าวเฮือนครัวเหือย่อยเหือหยัง เพื่อสิได้กิน เพื่อสิแล้ว <laughs> มา ลูกหลานเบิดทุกผู้ทุกคน กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เพื่อนมิตรสหาย ตัวข่อยลืมอันนั้นข่อยละ ข่อยปิ้งส้มหมูอยู่ <laughs> ปิ้งแหนม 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 นางอ้นเอาให้ ปิ้งเลยมากินข้าวเซยลืม โอ้ย จะมันสะ มา มา กินข้าววะนี่ ข้าวนำกัน กินข้าวนำกัน แซ่บเด้อ หิวเลยแม่หมอนก็ได้ จนตีกลองเพลตึ้งตึ้ง ข้าวเช้า ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปัดเฮือนปัดซานล้างถ้วย ซักผ้า ก็จะได้กินเนาะ บ่ได้ง่าย แซ่บแซ่บ แกงนี่แซ่บ หน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง คนเฮาเนี่ยก็แปลกเนาะพี่น้องเนาะ งึด แม่หมอนก็งึด งึดนำคน แนวว่าคนเนาะ แม่หมอนสิขออนุญาตเว้าเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี่ เว้าถึงบุคคล เขามาขอเป็นเพื่อนแม่หมอนในเฟซเนาะ เขามาในเฟซขอเป็นเพื่อน เฮาก็ฮับ ว่าลูกหลานเขามาดีเนาะ เฮาก็คุยดีเว้าดี มาทะเลาะอยากเอาความเว้าของเฮาหั้นนะ มาแกล้งว่า เอ้ย สิฝากปลาหมึกแห้งให้แม่กินเด้อ นั่นอันนี้สิฝากเสื้อผ้าให้แม่เด้อ บุคคลนะ แต่ฮูปมันก็ยังหนุ่มน้อยอยู่ดอกในเฟซนะ รูปเพิ่นนะ แม่หมอนก็คุยดีเนาะ ในนั้นจังซี่โดย ว่านำลูกนำหลานนะ มีแต่โดยแม่หมอนนะ คันฝากให้มีน้ำใจก็สาธุเนาะ ถามที่บ่อนฝากบ่อนส่งบ่อนหยังแม่หมอนก็บอกให้หมด ส่งอนุสิทธิ์โนนี่แหละ สิ่งที่แม่หมอนบ่มัก คันสิคุยกับเฮาก็คุยกับเฮาซะ จะไปถามเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ คนในครอบครัวเฮา ถามเรื่องนางมนต์ ถามเรื่องบ่าวเพชรจังซั่นจังซี่ แม่หมอนบ่มัก ถ้าแม่หมอนสิถามเรื่องประวัติของเจ้านะ เจ้าสิดีใจอยู่บ่ อันนี้ฝากถึงนางผู้เขามาเป็นเพื่อนเขาเด้อ แต่แม่หมอนบล็อกไปแล้ว บ่มักคำเว้าลาว บล็อกออกแล้ว ถ้าข้อยจะถามว่า เออ เจ้าเฮ็ดหยัง วิชาอาชีพเจ้าหากินแนวใด ผัวเจ้าเฮ็ดหยัง ถ้าข้อยสิถามประวัติเรื่องครอบครัวเจ้านะ ลูกเจ้าเฮ็ดหยัง แม่เจ้าเฮ็ดหยัง พ่อเจ้าเฮ็ดหยัง หากินแบบใด อาชีพหยัง เป็นหนี้บ่ เป็นโทษบ่ ถ้าข้อยจะถามประวัติเจ้านะ เจ้าสิพอใจอยู่บ่แหละ คันข้อยสิถามคืนไปนะ บ่มีอีหยังทักมา มีแต่ถามแนวนั้น ถามเรื่องบ่เป็นเรื่องหั้นนะ แม่หมอนเอาใบตาดินไปจำมันธนาคาร เอาเงินให้สาวมนต์บ่ สาวมนต์เป็นหนี้เด้ สาวมนต์จะถูกจับวันที่ 18 คือฮู้ดีแท้ เป็นหยังจังถูกจับ คดีฆ่าคนบ่ คดีหยัง ต้มตุ๋นไผล่ะ ฮะ สิ่งที่แม่หมอนบ่มักนี่นะ บ่ต้องมาถามข่อย บ่ต้องมาเว้าข่อย ถ้าได้ยินแนวนั้น เจ้าก็ติดตามเบิ่ง พอถึงวันนั้นมันแม่นแท้บ่ เขาสิโดนจับแท้บ่ พอถึงวันที่นั่นหั้นนะ ว่าซั่นซะ บ่จำเป็นมาถามดอก คันคนดีนะ อันนี้เขาว่าคนบ่ดี มาถามแนวนั้นแนวนี้นะ คันดีเขาจะคิดไว้ในใจ บ่ มันแม่นอีหลีบ่ ถ้าว่าฮักครอบครัวข่อยนะ ถ้าจะฮักครอบครัวข่อยนะ มันแม่นอีหลีบ่ มันแม่นคือคำเว้าบ่ มันคือช่องแซเว้าบ่ ช่องแซออกมาเว้านะ แนวใดเขาก็อยากเขาล้มโจมตีสาวมนบ่าวเพชรอยู่แล้ว พวกนี้นะ มันหากินนำครอบครัวสาวมน หากินนำครอบครัวแท้ข่อย เฮ็ดนาบนหลังคนพวกนี้นะ ให้คนอื่นน่ะ คนที่เขามานำหลังอะ เข้าใจผิดไปนำ ว่า โอ้ ครอบครัวนี่บ่ดี ว่าซั่นซะ นางมนบ่ดี บ่าวเพชรบ่ดี แม่มอนบ่ดี อ้นน้อยอ้นใหญ่บ่ดี แม่น้อยบ่ดี ให้เข้าใจผิดน่ะนะ ให้คนที่เขามานำหลังเขาบ่ฮู้เรื่องน่ะ ปั่นขึ้นมา แนวบ่มีปั่นขึ้นมา อยากเว้าใส่หั้นนะ อยากให้เขาไปเบิ่งช่องโตนะ ให้มีกระแสเว้าให้ มีสองนางเขามาเป็นเพื่อนแม่หมอน นางหนึ่งหันเพชรเพิ่นนั่น น้ำใส เซโน สาวเซโนมักม่วน ชื่อเพชรเพิ่นน่ะ อันนี้ก็มาอ้างว่าสิฝากกระเป๋าให้ข่อย เว้าดีนำข่อย สิฝากกระเป๋าให้ข่อย แม่ข่อยเปิดร้านขายกระเป๋า ขายรองเท้า แบบไฮโซนะเพิ่นเว้านะ ชื่อแม่เพิ่นน่ะ ชื่อแม่เวียด เพิ่นว่าแม่เพิ่นน่ะ แม่สิ อันลูกฝากให้แล้วไปเอาอยู่ฮ้านนั่น แม่ของลูกของหนูเด้อ เพิ่นว่าได้ เพิ่นเว้าน่ะ นางอันนี้ให้ก็ได้ เอาเบอร์โทรให้ เบอร์โทรทีแรกโทรบ่ติด บ่ได้ เพิ่นว่า 9 โมงครึ่งแม่เพิ่นเปิดร้าน เพิ่นเว้านะ แต่แม่หมอนไปถามหมดในตลาดเซโนนะ ฮู้ฮ้านแม่เวียดบ่ บ่ฮู้ บ่มี เขาว่า คันมีแท้ เป็นความจริงแท้ เป็นหยังมันสิบ่มีแม่นบ่ ถามไผก็ฮู้แหล้ว ตลาดมันสิใหญ่ปานใด ตลาดเซโน คันว่ามีแท้ฮ้านแม่เวียดเนี่ย โอ้ มีแน่ๆ อันนี้ เขาก็บอกกันเลย อันนี้ถามหมด เซโนเขาบ่ฮู้จัก ซอยใดแม่หมอนก็ถามหมด เอาเบอร์ฮ้านให้เพิ่นว่า เอาเบอร์ฮ้านนี่ เบอร์ฮ้านเด้อเพิ่นว่า เอาให้ แม่มอนก็โทรก็บ่ติด บัดนี้แม่มอนก็ทักไป เอาคือโทรบ่ได้เบอร์นี้ แม่มอนว่า เออ ลูกให้เบอร์ เฮ็ดผิดเบอร์หนึ่งเพิ่นว่าได้ เอาเบอร์ใหม่มาให้อีกได้บัดนี้ เอาเบอร์ใหม่มาให้ แม่มอนโทรติดพุ้น คนเวียงจันทน์พุ้นบาดนี่ ผู้ชายฮับสาย อยู่ไสน้อ นี่มันเบอร์ฮ้านแม่เวียดบ่วะ บ่แม่นเด้อเขาว่า อยู่ไส อยู่เวียงจันทน์เขาว่า โอ้ย โทษเด้อ สันโทรเบอร์ผิดทางนี้ก็ได้ สิว่าแนวใดซะ ความขี้ตั๋วมันน่ะ จักตั๋วเพื่ออีหยังล่ะ ถ่ายรูปกระเป๋ามาให้ข้างในหลายๆ สี แม่มักสีใด สีใด ลูกสิส่งกระเป๋าให้เพิ่นว่า แพ็คไปหมดทั้งอ้นน้อยอ้นหยังพุ้น นางอันนี้นะ ทะเลาะแต่จะเว้าเรื่องครอบครัวเฮา บล็อกผัวเพิ่นไปซะ ไปสะออนซ่อนจิตไปซะ นางผู้ว่าสิฝากปลาหมึกแห้งนะครับ ตอนนี้อะหนูแพ็คของอยู่ สิส่งของให้แม่อยู่ ห่อของอยู่ เห็นไหมล่ะ คันห่อของโทรมา อันโทรมาดูแม่อยากเห็น เสื้อแบบใดสิฝากให้แม่เบิ่ง แล้วแม่อยากเห็นเป็นแบบใด เสื้อผ้าสิฝากให้แม่ แม่ว่าได้นี้ โทรมา โทรมา พอเฮาสิฮับ วางสายปุ๊บ พอเฮาโทรปั๊บ โทรไป บ่ฮับสายได้ สองคนเพิ่นน่ะ สองผู้หญิงเพิ่นน่ะ อีสาวเซโน แล้วก็อีระยองนี่นะ อีสิฝากปลาหมึกนะ มันว่ามันอยู่ระยอง สิเว้าอีซะเด้อ คนบ่มีมารยาท มาตั๋วมาต้มข่อยพี่สัง คันคนฮักกันจริงใจนี่ ต้องโทรหากันแม่นบ่ คนโทรหากัน เห็นหน้ากัน เปิดคอใส่กัน คุยกันแม่นบ่ คันคนฮักกัน อันนี้เฮาโทรบ่ฮับสาย บ่ได้แกล้งมาโทรมา พอเฮาสิฮับ วางสายปุ๊บ คือกันเลยสองคนซุเพิ่นนะ อันนี้บ่คนจริงใจ หาทะเลาะเว้าแต่เรื่องครอบครัวหมู่ แม่มอนเพิ่นขี้คร้านพิมพ์เนาะ ลางเทื่อก็ส่งเสียงไป เรื่องว่าเป็นหนี้เป็นสินนั่นนี่ ส่งเสียงไปอัดเสียงเฮาบัดนี้ ส่งไปให้หลานเฮาฟังบัดนี้ จะให้หลานเฮาเข้าใจผิด จะให้หลานเฮาฮ้ายเฮานะ ความสมองเพิ่นนะ แม่หมอนสิบอกเด้อถ้าผู้ใดจริงใจกับแม่หมอนน่ะถ้าหักแม่หมอนจะคุยกับแม่หมอนเขาเพชรแม่หมอนน่ะ โทรมาเห็นหน้ากันเปิดเผยความจริงใส่กันเด้อ แม่หมอนบ่มักทักหากันแม่หมอนบ่มัก โทรมาโลด คุยกันโลดมีหยังกะ ที่ขั้นพิมพ์พิมพ์น่ะพิมพ์พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนักเสือกับพิมพ์ขาม นักคิดเท่าก่อน แต่พิมพ์ขามไปหั่นนะ มันเป็นแนวนั้น บอกครัวเพิ่นไปแล้วมันซองนางเพิ่นนะ เขามาบ่ดีเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ บายเด้อลาก่อน กินไปเว้าไป ย้อนคนบ่หวังดี